บรรยากาศสุดยอดมากนะครับตอนนี้
ยอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเดินถ่ายวิดีโอบรรยากาศรอบๆให้ดูนะฮะ
แตงฟ้าตอนนี้แม่อยู่ดอยอินทนนท์ เออเนี่ยแม่ถ่ายรูปไว้ด้วยล่ะ เออ
นี่ก็เป็นกลุ่มชาวต่างชาตินะฮะที่มาเที่ยว
แม่งเนี่ยแม่หนาวมากเลยใส่ตัวสั้นนิดเดียวไอ้ตัวที่ซื้อให้จิ๊บมาโคตรหนาวเลยเนี่ย
ดอยอินทนนท์
ฮะ มันเนี่ยดูเด็กชาไปหมดแล้วดู
เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะ
ดอยอินทนนท์เนี่ยความสูงตั้งกี่ฟุตวะ ตั้ง2,000 กว่าฟุตอ่ะ เออนะ เออไม่ใช่แล้วพ่อไปยัง พ่อให้ตังค์หรือว่า เหรอ เออแล้ววันนี้มีกินใช่ไหมดูน้องด้วยนะ
บรรยากาศสวยมาก จริง
โอเคโอเคแค่นี้ลูก
ๆมีคนไทย ก็มาเยอะฝรั่งก็มาเยอะ
น่าถ่ายเดียวเหมือนกันนะเว้ย กลัวแม่งแบบ โอ้ย เย็นมากเลย ดูก่อนดิ โอ้แม่งโคตรหวานเลย
เหนื่อยเริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะฮะเดินบ่อยๆ
เอาเร็วเดี๋ยวเราพาย
หอมเหมือนกันนะเนี่ย
เปล่า
And now here the high of the mountain.
ไปไหนอ่ะ
นี่ขนาดเป็นช่วงหน้าฝนปลายๆนะยังไม่ถึงหน้าหนาวอากาศยังเย็นขนาดนี้เลย อย่างกับป่าอเมซอนค่ะ จะมีอนาคอนด้าไหมเนี่ย ภาพอาจจะหวานนิดนึงนะฮะเพราะเป็นทางลาดเดินลง บอกจริง ถ้าคุณมาดอยอินทนนท์นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สูงสุดดินแดนแห่งสยาม กลับไปนี่ต้องกินยาดักไว้แน่ๆเลย ดูท่าทางแล้ว
ต้องถ่ายให้สวยด้วยนะไม่สวยห้ามถ่าย
เองนะ ถ่ายยังไงนะเอามือถ่ายเนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราพอแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่ง
ไปเร็วๆของเขาลง